อยากโดนมั่ง อืม อืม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 ว้าว
น้องอ้อนจะไป
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ธรรมดา
อือหือโอ้เก่าวิ่งขนาดนี้เลยฮะ โอ้ย เอาแล้วไต่ตั้ม
ตะมะใหญ่แล้วตะมะใหญ่แล้ว
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องเดี๋ยวสุภาพาไปครับ วันนี้เรามาทริปพิเศษครับ นี่ฮะ กับน้ากรมครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ลมน่าจะเงียบที่สุดสำหรับวันนี้ช่วงนี้เลยนะครับ แล้วก็พี่เอครับ สวัสดีครับแล้วก็ไตตั้มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามา jigging ครับครั้งแรกของผมเลยเช่นเดียวกันให้น้ากรมมาช่วยสอนครับ แล้วก็วันนี้เรามากับเหยื่อ นี่เลยครับ ทู เอ็น Jigging ครับ สุดยอดเลยครับเรามาดูกันครับว่าผลงานวันนี้เป็นอย่างไรครับ ไปครับ
ยังยังยังอยู่ไหม นี่เหรอ
ทั้งวันเลย
เออเออนี่เรา
กระโดดมาเลยครับ ตัวเลขครับ
โอ้โห
จะถอดป้ายหรือเปล่า
ต้องถอดแล้วแหละ
โอ้ถอดป้ายได้ปะเนาะ
เออถอดป้ายได้ปะเนาะ นายเอกบอกว่า จะไม่ถอดป้ายราคานะครับจนกว่าจะได้ปลาตัวแรกครับ
ได้ปลาตัวแรกไม่ได้บอก
ได้ปลาดอ <laughs> ไม่ได้ปลา ไม่ได้บอกชนิดนะ
เพราะไม่ได้บอกว่าจะถอดป้ายได้กระมงไม่ได้บอกนะ
ตาย
ปลาตัวแรก
หมดเลยเนาะ
บอกว่าปลาตัวแรก
ตัวแรก
ใช่แล้วก็ปลาตัวแรก
โดนแล้วครับ โอ้นักกบโดนแล้ว มาแล้ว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 โอ้โหเสียด เสียดครับ สวยงาม
มีตัวมีตัว
แขกเข้าฝั่งครับ เอาแล้วครับ นากรมครับเปิดหมายแล้วตัวแรก
เดี๋ยวเอาที่คลิปมา
เสียดเกาะแก้วครับผม โอ้โห
มันอันตราย หายแล้วมาดับที่คลิปมามีแต่คลิปโก้
ทางลวด
อ๋อฟังรวด
ข้างลวดครับโอ้ย กระพงลายพาดครับ สุดยอดครับเอกโดนแล้ว สุดยอดครับเอกโดน
ท่านไงที่บ้านนะ
ไต่ตั้มโดนแล้วครับ ไต่ตั้มโดนแล้วเอาแล้วครับอืม เก๋าป่ะครับมงเหรอครับ โอ้โห บูฟินครับกระมงขี้ฟ้าครับ โชว์เลยครับไต่ตั้ม สุดยอดโอ้โห
พี่เกา โอ้เพชร มาถือน้ำ
อืม โอ้ย โอ้ยความรู้สึกแล้วครับความรู้สึก <laughs> รับรู้ถึงความรู้สึกแล้วครับ ช่วงน้ำหักลงช่วงบ่ายครับเอาสิ เก๋า โอ้โห กำลังเลือดนกครับ กำลังเลือดนกครับผมสวยๆครับ อืม อืม เก๋าหิน อืมอืม
อ๋อเรามันโดนแล้ว
อืมอืม อืม น่าจะเป็นเก๋าครับ ไม่วิ่งเลย ปลาอะไรอย่าว่าเป็นปลาดอนะ เก๋าตุ๊กแกครับผม ใสสวยครับ โอ้ยจิกครั้งแรก เก๋าตุ๊กแกครับหรือปลาตุ๊กแกครับ สวยงาม ใสสวยครับ อืม
แก่
ท็อปแอร์
เอ็ดปากปลาเลย
ผมครับ
ยังไงรู้สึก
สนุกดีครับ
ปลาเสียจิกตัวแรก
ตัวแรก แต่มันกินเลยนะพอถึงพื้นอ่ะ
ได้
กินเลยครับ อืม อืม ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ อ๋อ
Come on.
เอาครับผม
ตกกล้วย กล้วยมันเหลือง
<laughs> ครับผม ครับผม สุดยอด
Yeah.
อืม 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 อืม
พอแล้วครับ
อืมโดนแล้วครับ
ไม่ได้ถ่ายนะ
โอ้ย
ไม่ได้ถ่ายครับ
โอ้ยมงมง
เดี๋ยวนะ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 
สุดยอด
มาตรงมาตรงมาตรงมา เอาไอ้ฝั่งนี้ตี
วิ่ง
นะอ้อมอ้อมอ้อมหน้าได้ไหม
เอา
สวิงสวิงอยู่หน้านะ
ฮะสวิง
สวิงอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วครับ โอ้
Yeah.
สวยงามครับ
กระบงขาวครับกระบงขาวตัวเบิ่มเลย
สุดยอด
เฮ้ยกระบงตาแดงใช่ไหม
ผมตาแดงครับผมตาแดง
ตัวใหญ่เลย
ผมตาแดง สุดยอดครับ โอ้โห สุดยอด มาเดี๋ยวผมถ่ายให้
แต่แน่นอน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 
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ไปครับ
ขอบคุณครับ ไป
ไหนหมด
ตกรอตกรอ
ผมใจหายแล้วเลย แต่ว่าผมไม่
ตัด
อืม อยู่ไหมครับ
มอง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 
อยากโดนมั่ง
จับไว้
อืมโอ้ อืม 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 มา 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 แคทจิกครับ ทู เอ็น ค่าย ทู เอ็น
รอรอ มันมัน
อย่าอย่าอย่าวัดเบาๆวัดเบาๆ
อืม
ให้เดี๋ยวมาก็จะตัด
โอ้ มาแล้ว
ครับนิ่ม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 ใจเย็นใจเย็น นิ่มครับนิ่ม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 
อืม
เขียวยังไป
อืม
นิ่มครับนิ่ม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 ใจเย็นใจเย็น เลี้ยงไม้เข้า
บูฟินครับ
เลี้ยงไม้เข้าไปทางผมครับ
บูฟิน ว้าว
มันจะทำ
โอ้ย
เยอะไม่คุยจิ๊ก
อ๋อบูฟินครับกระมงขี้ฟ้าครับ
เอ๊ะ
นอนขอหน่อยครับ
เอาครับ
ย้อนแสงไหมไม่เป็นไร
โอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาส่งให้ ยูกู เอาแล้ว
มีแต้ม
เอาหยิบคันเพชร
ในวันนี้
วาง
เรียกว่าแต่คุยมันจริง
ทู เอ็น jigging โอ้โห
ที่บางบางนะ
ครับ ไม่มันของนักกลมนั่นแหละที่ว่าไอ้ไอ้นี่ มันติดกับไอ้นี่ผมมา
มาแล้ว มาแล้ว
อีกตัวแล้ว
เอก
น่าจะเป็นปลาเก๋า นี่นะครับ
เก๋าตุ๊กแก สุดยอด
ครับ
ก็โดนแล้ว
อืม อืมอืม
ช้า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 อย่ารีบอย่ารีบ
เฮ้ยโอ้ยยังไม่หลุด
อยู่อยู่อยู่อัดนิ่มๆหน่อยนิ่มๆหน่อยเบรกหวานเบรกหวานนิ่มๆหน่อย ครับ ได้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 อัดมันเนิบๆอย่ารีบอย่ารีบ
ปลาเลย เชื่อเชื่อ
โดนอดบอลแล้วโดนอดบอลแล้วครับครับครับ
เชื่อเชื่อตัวด้วยปู
อะไรวะเนี่ย
มาแล้วครับ
มันคืออะไรหรือ
เป็นบาง เป็นเป้าเป็นบาง
แก้มบางครับ
บาง
ว้าวน้องออนบอลแล้ว
อันนี้ไม่มีตัวเดียวแน่เลยครับ
หนมเป้าหนมเป้าหนมเป้า
ส่งลงไปดี
นู่เชื้อเป็นเส้นเลย
มาแล้ว
เอาสวิงใส่
มาแล้วครับ ย่า เฮ้ย
เก็บบางมาเลย
แก้มบางครับ กระมงปากบางกระมงแก้มบาง เอาแล้ว
สายจานเลย
สุดยอดครับ
เป็นไง
อืม
ความรู้สึก ปึก
จัดไป
นานลง
นะ
นานลงแล้ววะ
<laughs>
ลงไงตาย
เออเก็บเลยว่ะ
เอ้ยอย่าเก็บแม่
มันมันขาด
นู่นนู่นปลาอะไรไม่รู้ขึ้นอยู่นู่น
โอ้โห โอ้
แคทแคทไป
ไอ้นี่ห่างแค่กันนี่ ห่างแค่กันนี่
ห่างแข็ง ห่างแข็งขึ้นนะ
ต้องตอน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 เราปล่อยเจ้าโม่โผ
โอ้จริงอ่ะ
ถ้าเกิดตันเจอวันนี้มันมันลวดต้นก็ได้
นี่ห่างแข็งขึ้น จิกก็ได้นี่ว่าเดี๋ยวมันก็มาเจอ เดี๋ยวมันก็ลงถึงพื้นปลามันว่ายน้ำได้
คืออยู่แล้ว
อืม อืม
ดูแล้ว
โดนครับโดน โดนว่าอะไร
ลองดูนะ เกิดไม่ขึ้น
นั่นนะฝูงมันอยู่นั่นนะ เสียหรือเปล่าวะ เสียหรือเปล่า เสียหรือว่าหลังเขียว เสียด เสียด
โอ้โหกินดีเลย
มาแล้ว ขอบคุณครับ
ตีไปเลยจะลงน่าจะกินลงแนวไอ้ น้ำเชิงข้างหน้า
มันต้องแบบนี้ แกโลต้องทำงานแบบนี้
ปลาล้วนๆเลย เอาเสียเต้ เอา
เหมือนกัน
โอ้ อืม
อีกแล้ว อะไรนี่เซโล
ฮัลโหลครับ
<laughs> ดีจังเลยเซโล
อืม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  อืมเสียดครับ
Yeah!
ลูกเสียด ทำเค็มแล้ววันนี้
จะใช้ใช้น้ำตื้น
ครับโทษนะครับพี่
เนี่ยอร่อยเยียดไหมเนี่ยเรานี่ เสียงบางไม่กินตรงนี้จริงเลย
นะ
โอ้
โคตรอีกแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
ใช่ฮะ
โอ้ บินเลยก็
Oh, come on.
<laughs> แกโรครับ แกโรข้างเกาะครับผม มันจะไม่นิ่งจริงเลย
ถ้าถ้าโดนขึ้นมาก็เอาเรื่องเลยครับ ผมไปขายแหวงมาก่อนอ่างเกยครับ
อืมเก๋าหรือเปล่า
ตัว ห้าโลเลย สี่ห้าตัวครับ
เก๋าหรือตีหิน
ผม
เก๋าเก๋าเก๋า
สี่ห้าสี่ห้าทั้งคืนเลยแล้วก็ปลาตากอีก
อืม
หางแข็งไม่นับเลย
อืม
ลงกัดลงกัดหางแข็ง
อืม เก๋าหรือเปล่า
น่าจะเก๋าขึ้นมายัง
อืม
จังหวะ จังหวะมัน
อืม
เอาไป
อะไรเนี่ยโอ้โหกำลังเถอะ ว่าทำไมไม่วิ่งเลย สอนต่อเลย
ปากกำลังแล้วนะวะ
ของดีแล้วพี่น้อง
เก๋าเก๋าเก๋า
ไหลไปเรื่อยละ
ปลาเก๋า
อะไรครับ สายแดง
เลย
เอ้า
เอ้า
ปล่อยไปซะงั้น
จะไม่เอาใช่ไหม
ครับมัน
แต่ว่าแกล้งนะ แกล้งหลุด
หาที่ตายอุ้ย
อืม โอ้ย โอ้ย
มาไว้เดียว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ต้องเลย
อือหือโอ้เก่าวิ่งขนาดนี้เลย
เอา เราขายแล้วครับปลาเรารุ่น
ครับครับครับผมขึ้นแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วโอ้โห ไต่ตั้มครับทำงานแล้ว เอาแล้ว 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 อืมขึ้นยากอืม เอาแล้วครับ มาลุ้นกันครับ
โอ้โหไม่ใช่เก๋า
ผมว่าไม่ใช่เก่าเหมือนกัน
มง
โฉมงามแล้วมั้งแต่ว่าโฉมงามน่าจะวิ่งเยอะกว่านี้ มาแล้วอือหือ เอาแล้วงัดครับ งัดทั้งงัด
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเหมือนเป็นรถตัง
เฮ้ย อืมอืม
ไม่ใช่เก๋าแล้วพันนี้
ไม่ใช่เก่าแล้วแรงเยอะขนาดนี้ อืม
ไม่แน่สวยงาม
โฉมงามก็ไม่แน่ครับ
มันบังหรือเปล่า
ถ้ากดไม่มี หยุดแบบนี้ก็น่าจะเป็นโฉมงามก็เป็นได้ ลุ้นเลยครับ
รุ่นใจอยู่ก่อนแล้ว
นั่งดูไตอย่างเดียว <laughs> นี่ เอาแล้ว โอ้อืม อืม
ชมจริง
ชมครับ โอ้ย มาแล้ว
เฮ้ย
อยากเห็นชัดๆมาแล้วโอ้โหย
อุ้ยจะเตอะไหม
เจอไหม
ไอ้ยะ
เอาเอ๊ะเร็ว
เหยื่อ เหยื่อ
เหยื่อหายไปเลย
เอ๊ะนะไม่อันนั้นแหละสวิงก็ได้
จับหางเลยมั้งผมว่า
เล่นแล้ว
โอเค
โอ้ย เอาแล้วไต่ตั้ม
เอา
อ๋อไตตั้มโชว์หน่อยครับผม โอ้โห
สมงามบอกแล้ววันนี้
จากคนที่ไม่ตกครับจะไม่ตกแล้วครับโอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห หาแล้วว่าพอไตตั้มสุดยอดครับ อือหือโทฟี่นี้ครับโอ้อยากได้จังเลย สุดยอด
งานแล้วด้วย
อือหือ
เกือบไป
ไม่เห็นสักตัวไหมเนาะเจ็บปลาแล้ว
หินแล้ว เอาไอ้ตาย เอาแล้ว
ตะมะใหญ่แล้วตะมะใหญ่แล้ว
เอา
สายใครไม่รู้
ใส่ผมใส่ผมใส่ผม
เจอตะมะใหญ่แล้ว
ไอ้ยา
เห็นไหมตามะใหญ่ๆก็มี
ไอ้สายผมอะไรมาพันอะไรตอนนี้วะ
เออตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย
ระวังใกล้นะครับระวังใกล้ระวังระวังใกล้
เหลือเชื่อจริง
ยอมยอม
ๆยอม
ยอม
นาทีนี้ต้องเขาเลย
โอ้ยอย่าเลือดหน้าดิน ไอ้ยาโอ้โหตาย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  ไอ้ยา
โต๊ดโต๊ดเป็นบ้า
ตัมมะครับหมูสีโอ้ ดูคุณลุนช่อง
ตามะแล้วไหม
มาแล้ว
นาทีนี้ต้องไต่ตั้มเลย
โอ้ไง
ทีนี้ต้องให้เขาจริงๆ อ๋อเหรอ โอ
บอกอยู่มันต้องเลียบอกแล้วไตเลียดูไว้เป็นตัวอย่างนะ
้ โอ้ยอด
สายเลีย เอาเลียบางวันเลียบางวันเมื่อกี้เราก็เลียอยู่นะ
อืมของแกเรียนดีจริง
ต้อง ครูพักรักจำแล้ว ครูพักรักจำ ข้างหลังเลยเว้ย
เฮ้ย เจ๊ก็เบาๆของแก
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อืม อืม
นาว่านาว่ามันไปตามเพื่อนมันมาแล้ว
อืม
ตะมะใหญ่ดิ ลอยตามมาเลยดิ
ใส่ไอ้ดูดีนะแกเขาเขาแต่สั้นๆนะเราเอามั่งแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตามไม่ทัน
เออ เออ
อืม เอาว่างแล้วแหละธรรมะ
ว้าว โอ้โห
เป็นไงนอน
ใหญ่จัดโอ้โห โอ้ตาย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 ตั้งสุดยอดจริง